อัปเดตกราฟทอง 18นาฬิกา45 นาทีนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ก็แพมเลือกเทรดหน้า buy เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตลาดเย็นนะคะหรือว่าตลาดอเมริกานั้นจะว่ายังไง H4 จะจบอะไรนะคะเทรดเดอร์เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Time Frame H4 ค่ะ คาดการณ์ว่า H4 น่าจะจบด้วยเขียวนะคะทรงกราฟทรงนี้นะ ถ้าจะจบด้วยเขียวแต่ว่าไม่ใช่ PA ค่ะเทรดเดอร์ไม่ใช่ PA คำว่า PA ก็คือจะต้องเป็นแท่งเทียนที่เขียวสวนคืนไปนะ ลักษณะของกราฟที่เป็น PA หมายความว่านะในส่วนของ H4 นะคะเนื่องจาก H4 ค่ะตอน 15นาฬิกาจบแดงแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าแท่งเนี้ยค่ะ จบเป็นเขียวสั้นกว่าแดงอันเนี้ยเรียกว่ายังไม่ใช่นะ แล้วก็กรณีที่จะใช่คือกราฟจะต้องเป็นแบบนี้ อันนี้สมมติแท่ง 15นาฬิกา แล้วก็กรณีที่เป็น PA ก็คือเนื้อเทียนนะคะ จะต้องสวนขึ้นไปอีกแท่งเลย อันนี้เรียกว่า PA นะคะ อันนี้เรียกว่าใช่ แต่ถ้าสมมติว่าจะเป็นแบบ PA ที่สวยจริงๆ ก็จะเป็น PA อีกแบบหนึ่งก็คือจะต้องใช้ 2 แท่งก็คือต้องรอแท่งเทียน 5 ทุ่มอันนั้นอะนะคะ ใครที่อยู่ยุโรปอเมริกาก็คือต้องรอ 5 ทุ่มแล้วก็ทางโน้นก็จะสว่างนะคะ อ่ะอันนี้เขาเรียกว่า PA แล้วแท่งต่อไปก็จะเป็นสูตร M5 ดันราคาขึ้นแบบนี้เลย อันนี้ใน time frame H4 นะคะ อ่ะอันนี้เขาเรียกว่า PA นะ และแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าแท่งเนี้ยจบแบบเนี้ยเรียกว่ายังไม่ใช่นะคะ อันนี้ยังไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าอันนี้ใช่และอันนี้ใช่นะ ในส่วนของ PA H4 แต่คราวนี้เมื่อเรามาดูแล้วว่าเอ๊ะถ้ากราฟจบแบบนี้เราจะว่ายังไงแล้วจะพิจารณาจากอะไรนะคะเข้าไปดูในส่วนของกราฟค่ะ ไปดูที่ time frame H1 ค่ะ time frame H1 นะคะเป็น PA ค่ะเทรดเดอร์นะคะ มีการดันราคากลับขึ้นไป เพราะว่าแท่งนี้เป็นลักษณะของแท่งเบรกไว้ แล้วก็แท่งนี้เป็น PA ทำให้กราฟนั้นย่อค่ะ ย่อประมาณ M5 แล้วดันราคาขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ M5 ค่ะM5 สามารถยืนเหนือนะคะ ในส่วนของ100 M5 ได้แล้วมีการดันราคาขึ้นเข้าสู่การ buy เลยค่ะ จากนะคะ56 ไป 58 ประมาณ 200 จุดแล้วนะ แต่ว่าทั้งหมดอยู่ที่ว่าตลาดนั้นจะสามารถสร้าง high ได้หรือไม่ ถ้ากราฟสร้าง high ได้นั่นคือนะคะจะเป็นลักษณะการย่อขึ้นนะก็คือมีการสร้าง high ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีการย่อกลับมาแล้วก็ดันราคาขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสูตร M5 ดันราคาขึ้นนะคะก็จะค่อยๆยกขึ้นแบบนี้ในส่วนของ H1 นะคะนี่คือสูตรการขึ้นค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่แล้วกราฟเป็นดันราคาลงนะอันนี้จะไม่ใช่นะ เพราะว่าโค้ชแพมเคยเห็นแท่งเทียนแท่งหนึ่งค่ะเทรดเดอร์ที่มันเป็นลักษณะนะคะใน M15 แล้วเกิดการกลับตัวลงนะ มันก็เคยมีนะคะ เพราะว่าในส่วนของ M15 ถ้าสมมติว่ากราฟ day จะจบแดงนะ กรณีกราฟ day จะจบแดงจะเป็นแบบนี้ กรณี day จะจบแดงนะคะ M15 เขาจะมาแบบนี้ แล้วก็โยกดันราคาลง อันนี้กรณี day แดงนะคะ day แดง day จะออกแดงนะ แต่ถ้าสมมติว่า day จะเขียวนะคะ ถ้า day จะเขียวนะคะ ถ้า day จะเขียวจะมีการนะคะดันราคาขึ้นยก high แล้วก็ย่อแล้วก็ดันราคาขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีการขึ้นไปแบบนี้อันนี้ขึ้นก็คือหมายความว่าก็จะมีการเบรกที่ราคาเท่าเดิมแล้วก็ดันราคาขึ้น อันนี้คือสูตรการขึ้น ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องนะมาพิจารณากันว่าตลาดอเมริกาจะว่ายังไงนะ เพราะว่าเท่าที่เห็นตอนนี้กราฟอยู่ที่ไหนคะโค้ชแพมเห็นกราฟอยู่ที่นี่ค่ะ คือ M15 ยังไม่ได้สูงกว่าเดิมในส่วนของ M15 นะ ดังนั้นโค้ชแพมก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวเช็คก่อนไม่เป็นไรไม่รีบ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเบรกแล้วลงอ่ะอันนี้ก็จะคือ H1 จะกลายเป็น PA sell ทันทีเลยนะคะแล้วก็มันจะกลายเป็นว่า H4 จบเขียวสั้นกว่าแดงจะกลายเป็นสูตรการลงเพราะว่าแพ้ฝั่ง sell อ่ะเหมือนตะกี้อ่ะตะกี้ย้อนกลับไปแท่งเทียนตะกี้ดังนั้นกรณีที่เราดูแล้วมันไม่สวยหรือว่าอะไรแบบนี้เราไม่เทรดก็ได้ ว่าเราไปคืนยากขนาดนั้นนะคะเราไม่เทรดก็ได้ไม่เป็นไรนี่ถ้าสมมติว่าสองแท่งเนี้ยลบกันอะคำตอบมันคือถ้าสมมติว่ากราฟจะกลับตัวลงคำตอบมันจะคือแดง นะคะมันจะคือแดงนะถ้าสมมติว่ากราฟ day จะแดงอะค่ะคำตอบ H4 ก็จะกลายเป็น day แดง นะแต่โอเคถ้าสมมติว่าคำตอบคือฝั่งนี้นี่คือการขึ้นนี่ day เขียว อันนี้จะเขียวนะคะดังนั้นเราคือกราฟมันกักแบบนี้เราก็ชมไปก่อน ไม่เทรดวันหนึ่งไม่เป็นไรทุนกำไรเหลือครบเก็บไว้มันที่ใช่นะคะเราจะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะอ่ะเอาเป็นว่า15นาทีขออภัย 18:49 นาทีโค้ชแพมยังไม่มีสัญญาณเดี๋ยวโค้ชแพมจะไปไลฟ์สดเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 30 นาทีเดี๋ยวเราไปดูกราฟพร้อมกันไม่ตรงแค่ไม่เทรดไม่เห็นเป็นไรกำไรอยู่ครบเงินอยู่เพียบนะพลังใจอยู่สำคัญคือพลังใจเทรดเดอร์อาชีพนี้นะพลังใจไปต่อในตลาดนี้ได้ยาวๆนะคะดังนั้นเทรดยังไงก็ได้ให้ชนะแล้วเสริมพลังใจไปเรื่อยๆแล้วคุณจะรวยมากอันนี้โค้ชแพมให้ trick เลยค่ะความสำเร็จมันอยู่ตรงนี้นะความสำเร็จจริงๆมันอยู่ตรงนี้เลยนะโค้ชแพมกล้าพูดเลยว่าที่โค้ชแพมทำได้คือโค้ชแพมทำแบบนี้ไม่เกี่ยวว่ากำไรมากน้อยแต่กำไรต่อเนื่องเนี่ยแหละคือการยืนระยะค่ะเทรดเดอร์นี่คือมืออาชีพค่ะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะสวัสดีค่ะ